ภูมิระวังตรงไหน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 
โอ้เป็นพวกออกมาเป็นพวกออกมาหน่อย
ได้ปะภูมิได้ปะ หมดยังหมดยังหมดยัง
ได้ได้ได้
หมดยังหมดยัง หมดยังเข้าไปเข้าไปเข้าไป
มาแล้วมาแล้ว
มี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 ตรงกูตรงกู ซ้ายซ้าย ใช่ใช่มาร์คส้มมาร์คส้มเห็นแล้วเห็นแล้ว บนบ้านกูยัดเลยยัดเลยยัดเลยบนบ้านกูบนบ้านกู ยัดได้เลยบนบ้านกู โอ้ยยังไม่กูมองอะไรไม่เห็นจริงๆนะ
ตายไปสัตว์
เออไอ้เหี้ย
เออ
ใช่ใช่ใช่หน้าตัวหมดนะ มีปะหมดยัง
เอาละ
หมดแล้ว
ปืนไอดอปกูโคตรแรงอ่ะปืนอะไรวะ ดี บี เอส อ่ะ
เฮ้ยเสียงไกลมาก
อยู่คนเดียว
จะระเบิดแล้ว
เดียวกัน
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยไอ้สัตว์มีตัวเสือกมีตัวเสือก ว้าว
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
ว้าว
น็อกสอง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 มาน็อกสองมาน็อกสอง
ฮิวฮิวฮิวกูฮิว
ในบ้านในบ้านในบ้าน มันมันในบ้านเลย ไปไปไปมึงฮิวไว้มึงฮิวไว้
ไป
ตายหมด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 แล้ว โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วสี่ตัวเลยนะเว้ยไอ้สัตว์มันชุบเพื่อนมันอยู่ไงแล้วกูก็เข้ามาข้างหลังบ้านพอดี เฮ้ยมีรถมา เฮ้ยนี่นี่ อ่ะโอ้โทษโทษโทษ กูโทษโทษโทษมึงมึง มันจอดมันจอดนะมันจอดนะเว้ยมันจอดปะวะเฮ้ยมันจอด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 นี่เร็วเร็วเร็วปาระเบิดปาระเบิดไป ให้ สวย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  <laughs> เหี้ยเนี่ย โคตรเอาไอ้เหี้ยโคตรเอาไอ้พวกเราถอยมาก่อนถอยมาก่อนเฮ้ยถอยมา ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไอ้พวกเราถอยมาก่อนถอยมาก่อนเฮ้ยถอยมา ตรงไหนตรงไหน เออ เก็บเลยคน <laughs> เฮ้ยพวกมึงถอยมาไม่พวกมึงเก็บเสร็จแล้วพวกมึงถอยมาใช่ปะ เก็บเสร็จแล้วถอยมา มันจะมีพวกเสือกอยู่ใช่ไหม เฮ้ยน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นตรงนั้นนี่นี่หลังหลังหลังห้องน้ำ หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำมึงเห็นไหมเนี่ยหลังห้อง เออโอ้โหเหี้ย แล้วลงไปอย่างนั้น เอาเฮ้ยมีรถมา
มีรถมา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 
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เจ็บ <laughs> ไอ้พวกมึงมาประเคนให้พวกกลัวว่ะ เต้ยมึงชุบเพื่อนไปมึงชุบเพื่อนไป
เอาชุบอยู่ชุบอยู่
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปเอาแม่งเลยขึ้นรถไปเอาแม่งเลย ตรงไหนหลังไหนเอาตรงไหนอะไม่ใช่ตรงนี้ เออขึ้นดิขึ้นดิ ไอ้ที่ที่มันยิงเราไปไหนละ เฮ้ยเอารถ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  ห้องน้ำมีห้องน้ำมีไหม เฮ้ย เอ้ยไม่ไม่ไม่ไอ้ภูมันมีอีกในห้องน้ำในห้องน้ำในห้องน้ำมีอีกในห้องน้ำมี ห้องน้ำมี ในห้องน้ำมีอีกในห้องน้ำมี ห้องน้ำมี บอกแล้วไงว่าในห้องน้ำมีสัตว์พวกมึงชะล่าใจกัน ใครอยู่ ไม่ใช่กูเหมือนกัน ก็รู้อยู่แต่ว่ากูหาไม่เจอไง ไม่มันมันคานอยู่หรือเปล่า ไม่ไม่มันเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังเนี่ยเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะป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 ะ ไม่มันเหลือแค่สองคนเองเพื่อน ฟังกูให้ดีนะเหลือแค่สองคน เฮ้ยหลังหินนี่ดูดิดูหลังไอ้นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวย เอ้ยอย่าอย่าอย่าขึ้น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 เหลือแค่ตัวเดียวเหลือแค่ตัวเดียวเหลือแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียวตัวเดียวหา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 
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยไอ้เหี้ยเต้ยโคตรโหดอ่ะแล้วได้ปืนที่ตัวเองแบบไอ้นี่เลยชอบเลยเฮ้ยตึงว่ะ
ยี่ปืน airdrop โคตรแรงเลยไอ้สัตว์
มันเป็นปืนคล้ายๆนี่ป่าวะไซก้าวะก็เหมือนลูกซองวะแต่มันยิงไกลแรงอยู่นะ
อ่า
ได้เล่นละ